สาม สอง หนึ่ง เปิดฮึบ เฮ้ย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 ต่างแล้ว เปิดตู้ แสนหนึ่งเหมือนเหมือนเหมือนจะไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้โหลบห้าหมื่น สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเดี๋ยวสู่ช่องมิลลิแกนะครับผมวันนี้ก็มาพักสมองกันนิดนึงนะครับอยู่กับ map Roblox ที่ชื่อว่าคอนเทนเนอร์นะครับผมเกมนี้เอ้ยไม่ใช่สิบอกว่า map นี้นะครับจะเป็น map ที่เราจะต้องมาเปิดตู้คอนเทนเนอร์ครับทุกคนเราก็จะมีของอยู่ข้างในใช่ไหมมันเหมือนแบบกล่องสุ่มอะแล้วเราก็ต้องเอาของพวกนี้ไปขายนะครับเพื่อแลกเงินมาสำหรับอัปเกรดฟาร์มของเรานะครับผมเรียกเป็นฟาร์มเลยกันเนาะโอเคไปครับทุกคนมาไม่มีให้ลุ้นตู้คอนเทนเนอร์ที่สองนะครับมีอะไรเนี่ยมีต้นไม้ราคาร้อยหนึ่งมีหมวกฟักทองด้วยอ๋อยังอยู่ในช่วงฮาโลวีนนะครับแล้วก็เอ่อคุกกี้ <laughs> คุกกี้ได้ยี่สิบสามบาทเอากระเป๋าเต็มนะฮะก่อนอื่นเลยเราต้องเอาของไปขายนะครับผมโดยการที่เราจะเอาของมาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีนี่เห็นไหมจะมีเหล่าลูกค้านะครับเดินมาซื้อของเรานะผมกระจายไว้ก่อนเอ่อป๊อปคอร์นนี่ขายได้ห้าสิบใช่ไหมมีอะไรนะผมได้ละอันนี้คืออะไรอ่ะขนนกเหรอขนนกก็ขายได้เหรอขอบคุณครับลูกค้าวิใจดีจังเลยอ่ะวางอะไรเอ้ยกลวยจราจร <laughs> กลวยจราจรเอาผมขายหมดต้นอ่อนอะไรอ่ะมีอะไรอีกขายค้อนด้วยอ่ะเออลูกค้าเรามันแบบว่าซื้อทุกอย่างเลยว่ะอันนี้อะไรครับเนี่ยคริสตัลบอลชีบอลนะฮะเป็นเหมือนลูกบอลคริสตัลมาตอนนี้มีตังพันสองละเดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรให้อัปเกรดบ้างนะครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้เติม <laughs> ผ่านเลยเติมอ่ะนี่มากดดูเลยนะครับผมจะสั่งตู้คอนเทนเนอร์อันใหม่มานะครับตู้นั้นเราเปิดได้หมดแล้วเอาตู้ราคาเท่าไหร่ดีอ่ะอืมไหนๆก็มีพันสามร้อยงั้นเอาตู้ราคาเจ็ดร้อยเลยโอเคแล้วก็มีอัปเกรดของอะไรอีกอุ้ยมี enchant ด้วยครับมี enchant ของด้วยว่าไม่ธรรมดานะครับแบบนี้ ฟลอเอ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรครับเนี่ยฮัลโหลอ๋อโอเคตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วทำไมมีสองตัวตัวนี้อ๋อตัวนี้เหลือคุกกี้ลืมเก็บเดี๋ยวเอาคุกกี้ไปขายก่อนแล้วมันเป็นแบบทุกคนมันเป็นคุกกี้ที่มันกินแล้วอ่ะ <laughs> เป็นคุกกี้ที่มันกินแล้วอ่ะนะมาดูดิมีอะไรบ้างนี่เลยเราสามารถอัปเกรดของที่เราเก็บในตู้ได้นะครับเพิ่มกระเป๋าเนาะอันนี้เพิ่มเอ่อต้นไม้อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะเป็นการตกแต่งนะครับแล้วก็เพิ่มลูกค้าที่ให้เดินมาซื้อของนะครับจากสามคนเป็นสี่คนนะแล้วก็จำนวนตู้คอนเทนเนอร์ที่เราสามารถเก็บสต็อกไว้ตรงนี้ได้นะครับไปมาเปิดตู้กันเลยแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้มีตู้สีฟ้ามาส่งสองอันแล้วก็ตู้ระดับเอ่อ โอ พี นะครับระดับแบบโคตรโหดโคตรแบบอันตรายเอ้ยไม่ใช่เปิดดูเลยมีของอะไรป่ะอุ้ยอะไรอะจานที่โปเหรอได้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้อู้เท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวนะผมขอเก็บแล้วเอาไปวางขายทีเดียวนะครับอู้ของเบี้ยบน่าจะรวยเลยอะตู้นี้ตู้เดียวนี่ของที่ผมได้มานะครับ ยู เอฟ โอ นะขายได้เท่าไหร่วะอุ้ย แปดพัน ทุกคน โคตรเยอะ เยอะมากๆนะครับ อันนี้คือคริสตัลสีแดงขายได้หกร้อย อ๋อผมได้มาสองอันใช่ไหม green balloon อู้แต่เป็นแบบ เออเขาเรียกนะ ไอ ไอลูกโป่งอะลูกโป่งเป่าเป็นลูกหมาเฮ้ยได้ห้าพันเลยเหรอ แพงกว่าคริสตัลอีก <laughs> อะลูกบอล เอ้ยไม่ใช่ ลูกตานะครับ ลูกตาน่าจะเป็นลูกตาเอเลี่ยนขายได้พันหกแล้วก็อันนี้คือรองเท้าบูทนะครับ ขายได้เจ็ดเหรียญนี่เหรอโคตรกากเลยอะแล้วก็ silver coin เหรียญเงินนะครับได้สี่สิบเก้า หลามหลามตอนนี้อยู่ดีตังก็เพิ่มมาเป็นหมื่นหกครับทุกคนมีกล่องฟรีมาไม่มีละ เออต้องซื้ออย่างเดียวมาเปิดให้หมดเลยนะครับเปิดเข้าไปตู้นี้มีอะไรบ้างมีเออช้างดาว <laughs> มีช้างดาวมีมะเขือเทศมี bottle of อะไรอ่ะมันเป็นเหมือนกระปุกกระปุกทอร์นาโดครับอะไรวะเนี่ยของแต่ละอย่างแปลกใหม่มากมีป๊อปคอร์นโอเคอันนี้น่าจะเป็นแบบเซตของกินมือสองนะครับใครเอามาใส่ตู้ไว้วะ เซตของกินมือสองเนี่ยมา นี่เลยลูกค้ามาแล้วครับลูกค้าวันนี้มีช้างดาวมาขายคู่หนึ่งครับผมแต่อีกข้างหนึ่งนี่ก็เอาไปหาเองนะมีแค่ข้างขวาอย่างเดียวพอดีว่าไปหยิบมาจากวัดได้เอ้ยไม่ใช่ละ เหรียญทองแดงขายไปนะครับอันนี้อะไรอ่ะนี่ไงมันเป็นเหมือน โหลที่มันเอาใส่ทอร์นาโดไปข้างในอ่ะก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับอันนี้คือเอ่อกระปุกพริกไทยนะฮะป๊อปคอร์นเหรียญแล้วก็ traffic เฮ้ยตังสองหมื่นกว่าแล้วอย่างนี้ต้องอัปเกรดเลยอัพนี่ก่อนเลยนะครับกระเป๋านะเก็บได้เก็บของได้เยอะขึ้นนะครับจากแปดช่องใช่ไหมผมสามารถอัพไปเรื่อยๆได้ปะนี่เลยเอาเป็นยี่สิบช่องนะครับเก็บทีเดียวช่ำๆต้นไม้นี่คืออะไรไม่รู้ลองลองกดๆไปนะครับเขาบอกว่าเราสามารถเพิ่มจำนวนสำหรับการวางต้นไม้ลงบนลงบนกระถางได้ไหนกระถางวะ <laughs> ไหนกระถางวะเอออัปเกรดมามันแค่นี้แล้วกันนะอย่างอื่นผมเอ้ยอัปเกรดลูกค้าด้วยให้ลูกค้ามาทีละเยอะๆหน่อยครับมามีตังหมื่นหนึ่งโอ้ลืมซื้อตู้คอนเทนเนอร์เลยดีนะเหลือไว้หมื่นหนึ่งนะครับตู้นี้เลยนะพันเอ้ยไม่ใช่หนึ่งหมื่นนะครับมารอตู้มาส่งนะครับตู้มาแล้วทุกคนเปิดเลยฮึได้ของแพงๆวะอะไรอ่ะก้อนเมฆเอาก้อนเมฆมาขายเหรอเออลูกอมราคายี่สิบสี่บาทเอออะไรวะเนี่ยไว้แล้วก็เออพัดลมนะครับอุ้ยทุกคนหมีสีทองขายได้หมื่นสี่โหแล้วได้เงินระดับ legend มาเพิ่มอีกห้าพันแปดครับมาเลยมาเลยขายหมีขายหมีมีหมีมาขายครับมีใครซื้อไหมครับมีตัวเดียวเนี่ยดูดิสีทองอลามเลย <laughs> สีทองเออสนใจไงลูกค้าสนใจเออเล่นตัวได้ปะ อยากตั้งอุ้ยมาแล้วอุ้ยขายได้ราคาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเนี่ยมาขอบคุณนะครับคุณลูกค้าทุกคนนะครับเราแบบเราแบบไปดูช็อปชาวบ้านเขาบ้างไหมแล้วมีเงินให้เก็บเป็นพื้นหน่อยเดี๋ยวนะปึ๊บเก็บได้เท่าไหร่อ่ะเก็บได้ทีละสามเหรียญสี่เหรียญโอ้ไม่เป็นไรนะครับขอขอขอมาส่องบ้านชาวบ้านเขาดูดิ นี่อันนี้เขามี ยู เอฟ โอ มาขายนะครับแล้วก็มีอู้ มีเอเลี่ยน <laughs> มีปลาหมึกเขียวด้วยเหรอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่มีบ้านไหนเขาขายของอะไรอีกบ้างเนี่ย บ้านนี้เขาขายอะไรอ่ะ เขาขาย ยู เอฟ โอ นะครับ แสดงว่าของที่มันเป็น ยู เอฟ โอ นี่น่าจะเป็นของแพงนะครับ ผมได้มารอบหนึ่ง งี้ต้องตามหา ยู เอฟ โอ แล้ว มันขายได้ทีเป็นหมื่นเลย มามามาลูกค้ามารอแล้วครับ ลืมสั่งกล่องใหม่เลย เดี๋ยวต้องสั่งกล่องใหม่มาก่อน ตอนนี้ผมสั่งได้แค่กล่องละหมื่นนะ เพิ่มจากหมื่นหนึ่งจะเป็นกล่องสองหมื่นห้านะครับ แต่ว่าเอากล่อง เอากล่องอย่างอื่นมาเพิ่มด้วยดีกว่า เนี่ยกล่อง สามพัน มาเปิดเล่นๆนะครับ เผื่อจะได้ของอย่างอื่นมาเพิ่มมาแล้ว มาส่งไวมาก วู้ อะไรอ่ะ อันนี้ขายได้ เจ็ดพัน ทุกคน เดี๋ยวนะ ผมต้องคำนวณต้นทุนแล้วว่ามันคุ้มจริงไหมวะ อันนี้หมื่นหนึ่งนะ ถ้าตู้นี้จะขายได้กำไร มันไม่ได้กำไรวะ มันได้แปดพันสองป่ะวะ เหมือนว่า <laughs> เหมือนว่าจะขาดทุนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปลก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  แสดงว่าตู้นี้มันไม่คุ้มหรอ ผมมี แปดหมื่นห้า เอ้ย ไม่ใช่ แปดร้อยห้าสิบ มันต้องได้ หมื่นแปดร้อยห้าสิบ นะครับ เฮ้ย ยังได้กำไรอยู่ทุกคน นี่ไง ได้มา หมื่นเก้า ว้าว แสดงว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย พอเราเปิดแล้วเนี่ย เราสามารถขายตู้คืนได้ ฮู้ ตู้ สามพัน แต่เปิดได้ เก้าพันห้า หลามนี่ครับ หุ่นลองชุด เออ อะไรขายได้ขายไปก่อนนะครับ นี่ อ่า แสดงว่าพอเราเปิดตู้เสร็จนะครับ มันน่าจะได้ตังค์เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะเป็นโบนัสพิเศษจากการเราขายของนะครับ อะ ติดลบ เก้าร้อย <laughs> ขาดทุน <laughs> ขาดทุน อ๋อ เก็ต ทุกคนผมเก็ตละ ไอ้คำว่าเลขบวกอะ เลขบวกอะ มันคือว่าถ้าเราขายของทั้งหมดนั้นน่ะ เราจะได้ตังค์เพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นเป็นเลขลบอะ ก็คือว่าเราขายของในตู้นั้นทั้งหมดอะ เราจะติดลบนะครับ เก้าร้อย บาท อืม มาดิ ขอเขียวๆได้ปะ อุ้ย รถไฟ มา ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมตัวละครผมบิดบู้บิดเบี้ยวนิดนึงนะครับ น้องก็ชื่อน้องไอเบ้นะ แล้วก็ห้อยหลวงปู่เข็มมาที่อก แขนขวาจะใหญ่กว่าแขนซ้าย ขาซ้ายจะใหญ่ขาขวา <laughs> ตัวละครแม่งโคตรสมส่วนเลย มา ซื้อตู้กันต่อไปเลย ผมจะอัปเกรดเป็นตู้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ มาลองดูกันว่ามันจะได้ระดับแสนมาหรือเปล่า มี ห้าพัน เนาะ เอาตู้น้ำตาลแล้วกัน ลองเสี่ยงดวงกับตู้น้ำตาลอีกสักรอบนึงแล้วกันนะฮะ แล้วก็อัปเกรดมาเป็น อืม มี สองพัน หรอ อัปเกรดอะไรไม่ได้เลยทุกคน อันนี้ได้ สี่แสน นะครับ เพิ่มอะไรนะ เพิ่มต้นไม้ อุ้ย ในแมปมาแล้ว เออ เปิดตู้นี้ก่อนเลยนะครับ ตู้ สามพัน อู้ ล้อเลื่อนซานต้า แปดร้อย แปดร้อย เออ เหมือนจะขาดทุนปะ <laughs> ติดลบ สี่ร้อยยี่สิบสาม เอาเว้ย เอาเว้ย มาดิ ตู้นี้ ตู้นี้ ตู้นี้ราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับทุกคน เปิดมาเป็น อู้ เปิดมาเป็น อันนี้ หมื่นหนึ่งมาแล้ว หมื่นหนึ่ง คุ้มไหมเนี่ย สองพัน เหมือนจะขาดทุนหรือเปล่า ขาดทุนไหม ขาดทุน เจ็ดพันห้าร้อย น้ำตากูจะไหล น้ำตาจะไหลเลยขาดทุนโคตรเยอะ มันมีแบบมีธุรกิจอื่นไหมผมว่าผมไม่เหมาะกับการทำตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ยจากลงทุนไปสามหมื่นกลับมาเหลือสองหมื่นหนึ่ง ขาดทุนไปหมื่นกว่าๆนะครับ อ่าผม ผมแหยงอ่ะผมแหยงไอ้ตู้นี้แล้วว่ะนี่ไงมันจะมีเปอร์เซ็นต์ drop นะครับได้ของ rare กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไหวว่ะขอเอาตู้หมื่นหนึ่งมาสองตู้เลยมาการลงทุนรอบสุดท้ายการลงทุนมีความเสี่ยง <laughs> ไม่มีตังค์แล้วเปิดตู้ แสนหนึ่งทุกคน สุดยอด <laughs> ตู้หมื่นนี่มันคุ้มจริงๆงูแล้วได้ของแรเพียบมาดูกันว่าได้เงินเท่าไหร่ได้เงินเก้าหมื่นสามลงทุนไปแค่หมื่นเดียว หลามหวานเจี๊ยบเปิดตู้นี้มากลายเป็นเอ่อตู้นี้อาจจะขาดทุนก็ว่าได้อุ้ยแต่ว่าได้ธงระดับ ขาดทุน ห้าพัน <laughs> ทำไมมันหลายอารมณ์จังเลยวะเกมเนี้ยนี่เลยครับขาย King Cap King Cap ปล่อยต่อราคา หนึ่งแสน บาทขายปลาหมึกเขียวเอ่อหุ่นรองดาบใช่ไหมอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ระเบิดขายระเบิดด้วยล่าสุดเออสติ๊กเกอร์รูปยิ้มขนม Sigma Book อะไรอ่ะบูอ๋อเมฆนะครับแล้วก็ธงแดงนะฮะขายไปทุกคนลงทุนไป สองหมื่น ว่ะแต่รอบนี้ได้กลับมาแสนกว่าว่ะ อย่างนี้มันก็ต้องความเสี่ยงไหมต้องเพิ่มความเสี่ยงนะครับผมจะเปิดตู้อะไรก่อนดีตู้ลาวาดีไหมทุกคนหรือว่าจะตู้แสนหนึ่งเลย ไหนๆก็ไหนๆละเอาตู้ลาวาสองตู้แล้วกัน <laughs> เอาตู้ลาวาสองตู้แล้วกันเอออย่างน้อยมันก็กระจายความเสี่ยงแล้ววะของอาจจะได้เพิ่มขึ้นมาขอให้ได้ขอให้โดนเปิดมาได้ของระดับหนึ่งล้านมีไหมมีของระดับหนึ่งล้านไหมฮึบฮึบฮึบอันนี้ได้เท่าไหร่อ่ะอันนี้ได้ เก้าพัน อันนี้ได้ สองหมื่นสามพัน อันนี้ได้เท่าไหร่ สองหมื่นสองพัน แปดพัน แปด แปดขาดทุน <laughs> ขาดทุนครับเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ได้กำไรอยู่ หมื่นหกพัน แต่ตู้นี้ขาดทุนแน่นอนนับแล้วมันไม่น่าจะถึงนะ ลองขายของก่อนขาดทุนไหมขาดทุนไหมขาดทุนไหมขาดหูกำไร แปดหมื่น เดี๋ยวนะผมไม่เปิดได้ของอะไรมาวะอันนี้ขายได้เท่าไหร่อันนี้ขายได้ เก้าพันหกร้อย โอ้รถไฟระดับทองขายได้ สองพัน โอ้ได้หมีด้วยไงหมีราคา หกพัน นะครับแล้วก็ไอ้รถบังคับนี่ไอ้ป้ายไฟนี่ได้ราคาเนาะ <laughs> วู้ฮู้ได้ตังกลับมา หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรจะลงทุนให้มากที่สุดนี่นี่เลย ตู้เอ่อ corrupted container นะครับ ราคาแสนหนึ่ง กดมาเลยมาส่งแล้วครับตู้ราคา หนึ่งแสน มาดูซิว่าของข้างในคืออะไรสาม สอง หนึ่งเปิดฮึบ เฮ้ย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 ของแพงวะของแพงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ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 เหมือนจะแพงเหมือนจะแพงทุกคนได้ได้ได้กระดูกไดโนเสาร์ด้วยมาเอ้ยบวก เจ็ดหมื่นสี่พัน ถือว่าคุ้มถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับนี่ขายคริสตัลเขียวนะฮะขาย อันนี้มันจากหน้าโรงหนังหรือเปล่าเนี่ย ขายรองเท้าแดงนะฮะ คริสตัล แล้วก็ shiny กระดูก กระดูกติดสถานะสีทองนะครับผม แล้วก็ red ป้ายอะไรเนี่ย ป้าย เอ่อ โน นีออน ป้ายนีออนสีแดง ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ได้ หมื่นสี่พัน ว่ะ ยู เอฟ โอ ไม่แพงนะ แล้วก็มีอาจารย์เต่า เออ อาจารย์เต่าราคา สามหมื่นหกพัน ระดับ ดี วาย ระดับพระเจ้าด้วยนะทุกคน ระดับออกยากนะครับ แล้วก็หมีดำ หมีดำระดับ mythic เหรอ อืมอืมอืมน่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ จรวดนะครับ เอ่อ lava lamp นะ เป็นโคมไฟจรวดราคา ห้าร้อยหรอ มา ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ละ อุ้ย มีคนสนใจซื้อเพียบเลยครับ นี่บวกมา สองแสนสอง แล้ว เดี๋ยวขายของเซตนี้เนี่ย มีตู้อะไรให้ซื้ออีกบ้างนะ ขอซื้อตู้ราคา สองแสนห้า สองแสนห้า ทุกคน ตู้ Storm Met ตู้พายุนะครับ ตู้นี้โอกาส drop ระดับพระเจ้านะครับ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับ Ethereal เนาะ ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Celestial Celestial ศูนย์จุดแปด นะ ซื้อเลย พอปะ ขอ ขอคนซื้อของอีกประมาณนัก เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ อีก เก้าพัน ครับ พอไหมวะ ไม่พอแน่เลยอ่ะ ทุกคน ต้องซื้ออีกอันนึงมาก่อน และตอนนี้ก็ซื้อได้แล้วครับทุกคน ตู้พายุนะฮะ ของจะ drop ในตู้นี้ สิบถึงสิบสาม ชิ้นนะครับ แล้วก็ระดับของ Ethereal นะครับ drop สี่เปอร์เซ็นต์ กดมาเลย อืม มาได้ดูแล้วก็ผมได้ตู้นี้มาด้วยครับ ตู้แบบว่าเล่นครบเวลานะ แล้วได้ตู้มาเป็นตู้ดาวเนี่ยครับ น่าจะค่อยของดี มาแล้ว มาส่งแล้ว ขออนุญาตเปิดนะครับ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ ของระดับยักษ์มาไหม เออ อาจจะยังนะ ได้ปะเนี่ย ได้ปะวะ สามพัน สามพัน ขาดทุน ขาดทุนย่อยยับเลยอะ เดี๋ยวนะ เหมือน เหมือน เหมือนจะไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ โอ้โห ลบห้าหมื่น เฮ้ย กูจะบ้า โอ้โห ตู้ฟรีของก็ฟรีเช่นกัน โอ้ ถือว่าได้เงินฟรีมานิดนึง เออ ได้มาหมื่นหนึ่ง ขาดทุนไปห้าหมื่นได้กลับมาหมื่นหนึ่ง เออ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ธุรกิจนี้มันสุ่มดวงเกิน ผมรับไม่ไหว ไม่ ไม่ไหวเว้ย ขอกลับไปตู้ที่เราได้ของดีนะครับ ตู้นี้ ลาวา ผมละหลงรักตู้ลาวานี้มาก เอามาเลย เอามาสามตู้เลยมา มา รอบสุดท้ายมา เอามาแบบช่ำๆอยู่ดิ ดูดิ มันจะได้ของดีไหม เปิดเลย เปิดแบบไม่ดู เปิดเปิดไปก่อนนะครับ เปิดครบสามตู้เดี๋ยวผมกลับไปไล่ดูทีเดียวนะ นี่ ดูดิ ขอแบบแจ่มๆหน่อยดิ เฮ้ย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 หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้หมื่นหนึ่ง เฮ้ย แจมแจม อันนี้เท่าไหร่อ่ะ เอาเคลียร์เคลียร์ตู้กันนะครับ เอาตู้ซ้ายก่อน มาดูกันว่าห้าหมื่นผมจะขาดทุนไหม โอ้ย ตู้สอง ตู้สอง ตู้สองอะ ตู้สองเป็นไง ตู้สองเป็นไง เอ้ย แสนห้า หลามเลยแล้วอะไรมันขายได้แพงวะ อุ้ย ชีสราคาแสนเจ็ด ชีสอะไรวะเนี่ย <laughs> ชีสอะไรวะเนี่ย มึงทำจากนมอะไรเนี่ย มึงทำจากนมบนเทือกเขาหิมาลายันหรือไงวะ แพงจังเลยอะ มามามาทุกคน ได้แล้วได้แล้ว ได้ทุนกลับมาแล้วครับ ถามว่าได้กำไรไหมหรอ อาจจะยังนะกำไรอะ มาเด้ไอ้มาดูตู้นี้นะครับ ตู้นี้ได้ได้กำไรหรือเปล่า กำกำไร แปดพัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ อย่าอย่าหวังเยอะอย่าหวังเยอะนะครับ มา ได้เวลาเสี่ยงกันแล้ว <laughs> ก็มีแต่ว่ากระจายความเสี่ยงใช่ไหม ผมนี่แม่งทุ่มความเสี่ยงเต็มที่เลย เดี๋ยวผมรอขายของเซตนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ลูกค้ามาช้ามากอะ เอาแล้วทุกคน คนมารุมซื้อชีสแล้วครับ นี่มีคนซื้อชีสไปแล้ว ได้มา สามแสนสี่ มาดูกันซิ ตู้ไหนบ้างลงทีเดียวเลย ผมจะไม่กระจายความเสี่ยงแบบเช่นเคยนะ เอ่อ เออ ตู้มันอีกแล้วเนี่ย เอาวะ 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 มา แล้วก็เอาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้คือไลท์ อ๋อ ถูกแล้วนะครับ อันนี้คือ collab มา สองตู้นี้ทุกคน มาดูกันซิว่าจะได้ของอะไรไหมครับ ก็เดี๋ยวมาเปิด อี พี หน้ากันทุกคน <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้ามาลุ้นกันว่า สองตู้นี้ ผมจะได้กำไรกลับมาเท่าไหร่ แต่ขอให้ได้กำไรเถอะนะ ผมไม่ไหวแล้ว ขาดทุนย่อยยับมากนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้าครับ